ก็ว่ากันที่เรื่องของเด็กหญิงอายุ 13 ปีเนี่ยนะฮะที่ถูกเพื่อนรุ่นพี่ทั้งอยู่ร่วมสถาบันเดียวกันกับต่างสถาบันนะฮะ รวมเนี่ยประมาณ 6 คนเนี่ยก่อเหตุนะครับพาเด็กหญิงอายุ 13 เนี่ยไปรุมโทรมนะฮะ ขืนใจรุมโทรม แล้วก็บอกว่าเนี่ยคนที่ก่อเหตุอายุน้อยสุดก็อายุแค่ 12 ปีเท่านั้นเองนะครับ วันนี้แม่ของเด็กหญิงอายุ 13 ฮะพา น้องมาติดตามความคืบหน้าที่โรงพักหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับก่อนหน้านี้มาแจ้งความไว้แล้วนะฮะ ว่าลูกสาวถูกเพื่อนรุ่นพี่ต่างโรงเรียนรวมทั้งที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันด้วยในลวงไปรุมโทรม ผู้เป็นแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านะครับคืนวันเกิดเหตุวันที่19 กุมภาพันธ์ประมาณทุ่มครึ่งลูกสาว ขออนุญาตย่าออกไปซื้อขนมกับเพื่อนโดยไม่ได้บอกแม่ย่านึกว่าไปกับเพื่อนผู้หญิงก็เลยให้ไปปรากฏเป็นเพื่อนชายที่สนิทกันเนี่ยเป็นแฟนของน้องนั่นแหละนะครับ แต่อยู่คนละโรงเรียนกัน จากนั้นเพื่อนชายคนดังกล่าวพาไปขี่รถเล่น และก็เปลี่ยนจุดหมายปลายทางฮะพาไปที่บ้านบ้านหลังนั้นก็อยู่ห่างไกลผู้คนนะครับ ในบ้านก็มีเพื่อนชายอีกหลายคนอยู่ที่นั่น นะฮะ ตอนแรกเพื่อนคนที่ไปรับบอกให้น้องเข้าไปรอในห้องและพยายามจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยโดยบอกว่าถ้าจะไม่ยอมเนี่ยก็จะไม่ให้กลับบ้านน้องก็เลยยอมเพราะเกิดความกลัว แต่เมื่อ ฝ่ายชายเนี่ยกระทำเสร็จแล้ว ยังได้บอกกับน้องบอกว่าให้เพื่อนเนี่ยมาทำต่อนะ ซึ่งน้องก็พยายามจะปฏิเสธแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ฟังฮะ นี่นะ สุดท้ายเนี่ย ทั้งหมดนะ6 คนนะครับเข้ามารุมโทรมน้อง นี่แล้วมีการข่มขู่ด้วยบอกว่าห้ามบอกใครถ้าบอกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย ผู้เป็นแม่บอกนะครับบอกว่าเนี่ย คือตอนที่น้องกลับมาถึงบ้านเนี่ยตอน4 ทุ่มตอนแรกยังไม่กล้าเข้าบ้านเพราะพ่อเนี่ยเดินออกไปรอหน้าบ้าน พอเจอน้องเนี่ยก็โกรธมากแต่น้องก็ยังไม่ยอมบอก มาบอกความจริงเนี่ยตอน5 ทุ่มก็เลยไปแจ้งความกันเกือบเที่ยงคืนคืนนั้นเลยนะฮะ แล้วก็พาไปตรวจร่างกายทันที เดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยครับ
น้องบอกว่าก็มีหนึ่งในกลุ่มคนนั้นก็เป็นแฟนน้องอะเนาะ
อืม
ก็ชวนออกไปนั่งรถเล่น
อืม
น้องก็ไม่คิดว่าเขาจะพาไปแบบนั้น
อืม
คือแล้วบ้านหลังนั้นก็คือเพิ่งเคยไปครั้งแรกอะค่ะมีโรงเรียนเดียวกันด้วยแล้วก็ต่างโรงเรียนด้วย
แต่เพื่อนชายนี่น้องเป็นคนเป็นโรงเรียนเดียวกันปะคะ
คนละโรงเรียนค่ะเหมือนจะย้ายไปแล้วมันหลายคนด้วยอะเราก็กลัวว่าแบบ มันอาจจะแบบแล้วแต่ละคนเป็นเยาวชนด้วยอะค่ะเราก็กลัวว่าเขาจะไม่ได้รับโทษอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับนี่ผู้เป็นแม่นะครับคุณผู้ชมครับก็บอกนะครับบอกว่าได้พยายามติดต่อไปยังโรงเรียนต้นสังกัดของกลุ่มเด็กผู้ก่อเหตุทางโรงเรียนแจ้งว่าเด็กเหล่านั้นไม่มาโรงเรียนหลายเดือนแล้วสุดท้ายนี้กังวลเรื่องคดีเพราะผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนเกรงจะไม่ได้รับโทษอย่างที่สมควรได้รับอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดสภาพจิตใจของน้องนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็กลายเป็นเด็กเก็บตัวไปเลยนะครับ ส่วนพี่ชายของเด็กฮะ ยอมรับนะบอกว่าเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยผู้ปกครองของเด็ก2คนที่ก่อเหตุนะครับ ชื่อว่าในโกรง เป็นพ่อของเด็กชาย9อายุ13ปีนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ นายมินนะครับพี่ชายของเด็กชายยศอายุ14เดินทางไปที่หนองแคสภ.หนองแคเพื่อให้การกับทางตำรวจนะครับ โดยวันนี้เนี่ยพ่อของเด็กที่ก่อเหตุกับพี่ชายของเด็กที่ก่อเหตุนะครับ ก็พาเด็กทั้ง2คนที่ก่อเหตุไปจริงๆก่อเหตุ6คนแต่วันนี้ไปพบตำรวจก่อน2คนนะครับ ระหว่างนั้นครับพี่ชายของเด็กชายยศอายุ14นะครับ บอกว่าน้องบีผู้เสียหายเนี่ยก่อนหน้านี้เคยคบหากับน้องชายของตนมาก่อนแต่ตอนนี้เลิกลากันไปแล้วส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ทราบเรื่องนะฮะ มาทราบทีหลังตอนที่มีคนเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยไปโพสต์ลงในโซเชียล เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ก็
ตรงนี้ไม่ได้เล่า
รู้สึกเสียใจนะส่วนน้องชายผมเนี่ยก็เป็นคนที่ดื้อแล้วก็เกเร
ส่วนตัวเป็นคนผิดอยากขอโทษอยู่แล้วครับ
เขาเรียกว่าติดเพื่อนตั้งแต่เด็กนะฮะ
น้องผมเป็นคนผิดผมเป็นพี่ชาย
ตอนนี้น้องก็ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะครับกลางคืนก็มักจะชอบออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แว้นเป็นประจำเอาเดี๋ยวลองฟังพี่ชายของเยาวชนที่ก่อเหตุหน่อยครับ
ก็ครอบครัวไม่ ดื้อครับยอมรับเลยผมยอมรับเลยว่าดื้อ
เขาได้บอกไหมว่าเขาทำอะไรไปบ้าง
ก็ได้บอกตามที่รู้ครับ
ตาม เขาอยู่ไหนครับตอนนี้
ทำจริงครับทำจริงน้องผม
คือยอมรับหมดทุกอย่างเนาะ
ครับ วันที่เกิดเรื่องมาคือเหมือนว่าน้องอะ ทั้ง6คนครับที่น้องผมมาเล่านะคือไปคุย แล้วก็เหมือนกับว่าทางฝั่งพ่อแม่ผู้หญิงเขาไม่ยอมคุยแล้วครับ ตัวส่วนตัวเป็นคนผิดอยากขอโทษอยู่แล้วครับน้องผมเป็นคนผิดผมเป็นพี่ชาย มันดื้อครับยอมรับเลยผมยอมรับเลยว่าดื้อ
ติดเพื่อนไหม
ติดเพื่อนครับติดเพื่อนติดเพื่อน
กลุ่มนี้เหรอฮะ
กลุ่มนี้เพิ่งจะมาติดได้สักพัก
อันนี้พี่ชายของเด็กชายยศอายุ14นะฮะหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ ส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นพ่อของเด็กชาย9อายุ13นะฮะ พ่อเนี่ยชื่อโกรงเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยคุณผู้ชมฮะ บอกว่าเนี่ยเพิ่งจะทราบเรื่องเมื่อ3วันก่อนหลังจากทราบเรื่องก็ถามลูกชายลูกชายยอมรับว่าทำจริงแต่ไม่บอกว่าทำไปเพราะอะไร ลูกชายกับกลุ่มเพื่อนได้ใช้บ้านพักหลังสีเขียวซึ่งเป็นบ้านอีกหลังของเขาก่อเหตุกระทำชำเราน้องบียอมรับว่าขณะเกิดเรื่องตัวเองนั้นนอนอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันนะฮะจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเห็นลูกชายกับเพื่อนยังส่งเสียงดังจึงเข้าไปต่อว่าและตอนนั้นเนี่ยก็เห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยอยู่ในห้องด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการตะโกนขอความช่วยเหลืออะไรแต่อย่างใดหลังเกิดเรื่องลูกชายก็ยังไปรวมตัวกับกลุ่มเพื่อน เขาจึงพยายามจะด่าแล้วก็เตือนสติลูกแต่ลูกก็ไม่ฟังนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลองฟังในโกรงที่เป็นพ่อของ เยาวชนที่ก่อเหตุนะครับ
แต่งรถกันเล่นในบ้าน มันบอกมันทำ
อืม
แล้วทีนี้มันก็ไปรวมไปนอนอยู่บ้านอีกบ้านเพื่อนมีอีกหลังครบอยู่กันครบหมดเลย5-6 คน
อืม
ที่ผมฟังเด็กเล่านะ
อืม
ผม มีให้มันอยู่กันหลังหนึ่งมันอยู่ในบ้านผมอะอีกหลังหนึ่งผมอยู่
ใกล้ๆกันกับที่เราอยู่
ตรงข้ามกันเลย
อ่า
มันก็ทำถอดรถมอเตอร์ไซค์แต่งรถกันเล่นในบ้าน แล้ววันที่เกิดเหตุอะผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าคือวันที่ผมลงไปด่ามันเที่ยงคืน
อ่า
บอกมึงนอนกันได้แล้วเช้าไปโรงเรียนกัน
อืม
แล้วน้องผู้หญิงมันก็อยู่ในห้องกัน
ตอนเที่ยงคืนนะนะ
ใช่ แล้วเมื่อกี้ผมถามน้องน้องบอกว่า ตอนที่ลุงไปด่าพวกมันได้ยินไหมน้องผู้หญิงบอกได้ยินผมก็ว่ามัน
อืม
ว่ามึงเนี่ยเห็นไหมมึงให้ไปโรงเรียนมึงไม่อยากไปมึงอยากไปโรงพักกันใช่ไหม
วันนี้นักข่าวก็สอบถามกับเด็กชายก้าวกับเด็กชายยศนะฮะสองคนที่ก่อเหตุนะฮะจากทั้งหมด6คนนี้นะ ว่าเนี่ยได้กระทำจริงหรือเปล่าซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับว่าได้ทำจริงนะครับแต่ก็อ้างว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคน ลวงเด็กผู้หญิงมาหมายถึงว่าเนี่ย ไม่ได้ไปล่อลวงเขามานะครับ จากนั้นก็เดินขึ้นรถที่ผู้ปกครอง มารับเนี่ยกลับบ้านไป วันนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint ครับได้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะที่มีการพาเด็กอายุ 13เนี่ยไปลุมโทรมนะครับลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวสีเขียวอยู่ตรงข้ามวัดหนองโนน้อยอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นบ้านของผู้ใหญ่โกร่งพ่อของเด็กชายก้าวหนึ่งในผู้ที่ก่อเหตุ ซึ่งสังเกตบ้านนั้นปิดเงียบไม่มีคนอยู่ในบ้านนะครับ นี่นะฮะบ้านที่เกิดเหตุนะครับ เดี๋ยวทางตำรวจก็ นัดสหวิชาชีพสอบเยาวชนแล้วก็ นะฮะจะมีการเนี่ยให้ผู้ปกครองเนี่ยมาเจรจาตกลงกันด้วยนะครับส่วนเรื่องของคดีก็ว่ากันต่อไปส่วนเรื่องการเจรจาเยียวยาชดใช้ก็ ให้เจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องของ ความเสียหายแต่ว่าไอ้เรื่องคดีอาญาเนี่ยอันนี้ก็เดินหน้าเอาผิดต่อนะฮะ นี่นะครับ ทั้งหมด6คนนะฮะ